ไมไม่ให้อุ้ม
อันนั้นว่างปั๊บเรียนเรียนจับไปปั๊บ
ทำไมไม่ให้อุ้มก็เลี้ยงเสียเขาสุกแต่ตอนทับมาจากฟ้ามึงตัวน้อยๆนึงกูตอนแรกกูซีเอามึงมาแล้วมันยังคือเป็นเด็กแบบนี้ฮะ ฮะเนี่ยตอนแรกเลยไปเอายายสามาตัวเดียวเห็นตัวเองน่าสงสารนะก็เลยเอามาด้วยนะ
เนี่ยครับ
Morning ครับทุกคนนี่ขนาดตื่นเช้ามานะฮะ ดูนะครับดูนะครับ ไม่มีใครมาให้ผมอุ้มเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่มีใครมาให้ผมอุ้มเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ โอ้ประเทศขาดครับอยู่ ตัวเหลียคือเถอะเพิ่งดิ อืม
พูดเลยวัน เอ๊ะมันคอยดูนะทุกคนตื่นเช้ามา ไม่มีใครให้ผมอุ้มเลย นี่มันน่ะมันนอนแม่เบิงมันนอน นี่เบิงเบิงมันนอนมันกิน
แม่มันนี่
มันบ่สนใจเลย
กินแซ่บแท้มันบ่สนใจมึงแล้วมึงบ่เบิ่งมันจักเที่ยพูดน่ะ
มีแต่
พูดน่ะ
อีอ้วนอีอ้วนยังบ่ให้อุ้มเลยคิดเบิงโหลดเบิงอีอ้วนยังกินบ่สนใจเลย
อ้วนเจ็บปูปูปูเสือลงให้หน่อย
ไหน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 มีใครจะแย่งอุ้มไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็วเบิงเด้อมันสิแย่งกันแต่เบิงเด้อพี่น้องเด้อมีใครจะแย่งอุ้มไหม มาเร็ว
พูดน่ะมันฟ้าวข้างคักฟักฟ้าวฟ้าวฟ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
ผู้ใดมาผิดกันแต่เช้าเลย
เฮ้ยสูคือบ่ไม่ให้กูอุ้ม ทำไมไม่มาให้อุ้ม ลงโทษทีละโตเลย ทำไมทำไมทำไมไม่มาให้อุ้มอีอ้วนทำไมไม่มาให้อุ้ม ฮะ เจ้าห่วงกินอยู่อุ้ย มันยางหนีนะยายว่าน อีอ้วน อุ้ย แม่เบิ้ง มันเดินมาแล้วมันมาสลับ อันนี้ของยายสาอันนี้ของมัน อันอันนี้ของมึง ทำไมไม่ให้อุ้ม ยายสาดูนี่กิขอจัดการมันก่อน หืม ทำไมไม่ให้อุ้ม
อันนั้นว่างปั๊บเรียนเรียนจับไปปั๊บ
ทำไมไม่ให้อุ้ม ก็เลี้ยงเสียเขาสุกแต่ตอนทับมาจากฟ้ามึงตัวหน่อยๆนึงกูตอนแรกกูซีเอามึงมาแล้ว มันยังคือเป็นเด็กแบบนี้ฮะ ฮะ เนี่ยตอนแรกเลยไปเอายายสามาตัวเดียวเห็นตัวเองน่าสงสารนะก็เลยเอามาด้วยนะ
เนี่ยครับ เอ้า
ฮะ
ใครบ่นลูก
เห็นตัวเองอ่ะน่าสงสารก็เลยเอามาด้วยแล้วทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ ไม่สำนึกในบุญคุณเก่งเจ๊กเลยใช่ไหม ฮะ ตอนแรกเจ้าของนะตัวน้อยๆนะนั่งอยู่ในตะกร้านะเขาเห็นยายสาเขาเสียยายสามาผู้เดียวนะ เขาก็เลยเออว่าสงสารนะเขาก็เลยเอาเจ้าของมานั่มนะ
เอ้า ตาติ
เอามาแล้วสิเป็นจังสี่สิหักยายบ้านเหมือนสุดตัวจังสี่บ่ หืม ไหน ตอนหลังต้องเดินมาอุ้มเข้าใจไหมมันจมเหมือนกับปากคาบอยู่ สุดท้ายเหรอมึง ทำไมวิ่งมาให้อุ้ม เนี่ยเบิ่งไม่บอสนใจเลยอีนี่แฮงบ่มีหู ทำไมไม่วิ่งมาให้อุ้มขั้ว ขั้วทำไมไม่วิ่งมาให้อุ้ม
ลองจับดูเก่ง
ยามมึงป่วยยามมึงบ่สบายกันมีแต่กูเนี่ยละสิได้พามึงไปหาหมอกับยายนะ
บ่มันมันสิกัดเด้น่ะ ของของกินมันน่ะ
ทำไมไม่วิ่งมาให้อุ้ม
กำลังกินอร่อยเลย
ฮะ ทำไมแกไม่วิ่งมาให้ฉันอุ้ม ตอนป่วยแกไปหาหมอเองได้ไหมแกขับรถไปหาหมอเองได้ไหมตอนป่วยน่ะ ตอนเช้าก็ต้องวิ่งมาให้อุ้มสิ
อย่ากวน อย่ากวน นั่น
เนี่ยมันวุ่นวายว่ะ
ไม่เห็นของกิน
คุยกันก่อนตอนเช้าเวลาตื่นมาน่ะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ต้องวิ่งมาให้อุ้มเข้าใจไหม กูแหงมาหักมึงก็ต้องแหงอ่อนเข้าใจบ่ แล้วเวลาป่วยยังสิกูที่ได้พามึงไปหาหมอมึงขับรถเป็นบ่กูถามแน่ แม่ไม่เอาตีนเหยียบเก่ง อุ้ย
พอพอหงุดหงิดแล้ว
ตัวอื่นเขาไม่หงุดหงิดเลยนะ ใส่ใส่เสียงมึงใส่เสียงเหรอฮะฮะ เออหมาบ้านนี่บ่คำบ่คูณเล่ บ่ต้องมาเรียนนะกูบ่หักมึง จะกินขนมเหรอ
เนี่ยอันนี้ไหม โอ้ย
มันกระบบมันโบราณมากแกอุ้มเนี่ย
ไปไหนลูก
แกจำไว้นะ
มันจะไปแย่งดิบัดนี้
ถ้าวันพรุ่งนี้แกไม่มาให้ฉันอุ้มอีกตอนเช้าๆแกจะโดนแบบนี้แหละวันที่แกป่วยอ่ะฉันจะแอบเอาไซยาไนด์ใส่น้ำให้แกกินแล้วแกก็ตุยเย่มันจะเบ้ไอ้กูไปเลยเข้าใจเปล่า ต้องหัดทำตัวอ้อน หูที่ให้มาเนี่ยหัดใช้ประโยชน์บ้าง ไป
ขอมือก่อน
เอามือมาแลกกัน เอามือมาแลกกัน
นะขอมือก่อนขอมือก่อน
เอามือมาแลกกันอ่ะขอมือขอมือเอามือมาแลกกัน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอามือมาแลกกันเอามือมาแลกกัน
อ่านั่งลงก่อน
เอามือมาแลกกันนั่ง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 เอามือมาแลกกันแลกกัน
เออขอมือมันให้บาทดิ
อุ้ย มึง ไม่เป็นไรหรอกนะตัวใหญ่เพราะตัวใหญ่กำลังกินอยู่นะโอ้ยอย่ากัดกันก็พอนะพ่อลูกนะสวยก็น่ารักนะ อืมขอบคุณนะ โอ้ยคุณนะ เด็กๆมาพูดถึงปฏิทินหน่อยเร็ว
เยวัน
ปฏิทินช่องนะครับ วุ่นวายสตอรี่ปีสองห้าหกแปดโอ้ยขอขอตื่นกันสิให้เฮ็ดปฏิทินเลยให้บอกหอยปฏิทินเนาะ
หกเถอะ
บ่บอกแล้วเขาจะตื่นแบบน้ำก่อน
โอ้ยบักอันนี้